ยังคงอยู่ในช่วงเวลาข่าว Speed News นะคะทาง TrueVision 72 Speed Channel ค่ะ
ค่ะ
และในช่วงนี้นะคะเราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับการจัดงาน Bangkok Used Car and Import Car Show 2012 มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ค่ะงานนี้นะคะก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ นอกจากจะมีรถนะคะไปโชว์มากมายแล้วเนี่ยทางลีสซิ่งกสิกรไทยค่ะเขาไปร่วมออกบูธจัดบูธในงานนี้ด้วยนะคะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยตั้งเป้าไว้นะคะ
ค่ะ
น่าจะมีลีสซิ่งสูงถึง 500 ล้านบาททีเดียวนะคะ ไปชมรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าทางลีสซิ่งกสิกรไทยนั้นเขาเตรียมอะไรมาเสนอคุณผู้ชมเป็นพิเศษบ้างนะคะ คุณอัครนันท์ ฐิตศิรวิทย์กรรมการผู้จัดการบริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ได้บอกว่าในงานนี้ค่ะ Bangkok Used Car and Import Car Show 2012 ที่จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 ในครั้งนี้นะคะ ทางลีสซิ่งกสิกรไทยได้มาร่วมออกบูธที่สร้างขึ้นภายใต้แนวคิด ความพิเศษเหนือระดับทุกความต้องการเรื่องรถกับลีสซิ่งกสิกรไทย โดยได้นำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ และบริการทางการเงินจากเครือธนาคารกสิกรไทย รวมทั้งได้นำโปรโมชั่นพิเศษค่ะ มามอบให้กับลูกค้าผู้สมัครสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์กสิกรไทย เฉพาะภายในงานนี้เลยค่ะ
ในตลาดทั้งรถนำเข้าและรถมือสองเนี่ยมีขนาดใหญ่พอๆกันนะครับ ซึ่งผมถือว่ารถนำเข้าเองเนี่ยน่าจะมีสัดส่วนที่มากกว่าในงานนี้ ผู้ที่เข้าชมงานเนี่ยน่าจะมีความสนใจเนี่ยในเชิงของตัวรถนำเข้าเนี่ยค่อนข้างมาก แต่รถมือสองก็ไม่ได้ถือว่าเล็กนะครับ เพราะว่ารถมือสองเองก็ยังเป็นที่นิยมในตลาดอยู่เช่นกัน ผมเชื่อว่าผู้เข้าชมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถมือสองหรือรถนำเข้าเนี่ยก็น่าจะได้สัดส่วนที่ออกมาเนี่ยใกล้ๆกันครับ
ทั้งนี้นะคะลีสซิ่งกสิกรไทยและเครือธนาคารกสิกรไทยก็มีความพร้อมที่จะมอบความพิเศษเหนือระดับด้วยผลิตภัณฑ์ของเครือธนาคารกสิกรไทยอย่างเช่น สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์กสิกรไทย หรือ K Auto Finance เพียงยื่นเช็ควงเงินนะคะ ก็จะทราบผลอนุมัติเบื้องต้นภายใน 30 นาทีค่ะ บัตรเครดิตกสิกรไทยสิทธิพิเศษเหนือระดับสำหรับผู้ถือบัตรเครดิตกสิกรไทยสินเชื่อเงินสดทันใจกสิกรไทยนะคะ เพียงสมัครภายในงาน และได้รับการอนุมัติก็สามารถรับเงินได้ภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ รวมทั้งยังมีบริการธนาคารทางโทรศัพท์มือถือกสิกรไทย หรือว่า K Mobile Banking Plus ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่ต้องการความช่วยเหลือทางด้านสินเชื่อเนี่ยมีบูธกสิกรไว้ต้อนรับภายในงานเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ ลีสซิ่งกสิกรเองนะคะก็ทั้งรถใหม่รถมือสองนะคะปล่อยสินเชื่อกันกระจายเลยนะคะซึ่งในปีนี้เนี่ยในส่วนของรถมือสองเองก็อย่างที่ว่านะคะเป้าของสินเชื่อเนี่ยมีการเติบโตมากเพราะว่าตลาดรถกลุ่มนี้ยังคงเติบโตได้อีกมากนะคะ
ตอบรับหมดเลยนะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
จากเรื่องราวของสินเชื่อแล้วนะคะเรามาตามต่อกันที่ค่ายรถยนต์กันบ้างค่ะ
ค่ะ
สำหรับ Benz NK เองนะคะงานนี้ก็ได้ตบเท้าเข้าร่วมการจัดงาน Bangkok Used Car and Import Car Show เช่นกันค่ะก็เอาใจนะคะคนที่ชอบความแรงค่ะแน่นอนค่ะว่าระดับ Benz NK แล้วนะคะต้องนำรถเบนซ์หรูๆนะคะหลากหลาย รุ่นนะคะมาโชว์ในงานนี้ค่ะ ซึ่งทางด้านคุณพิธินันท์กฤษดาธานนท์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Benz NK Auto Import จำกัด ผู้นำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายรถเบนซ์นะคะ ได้บอกถึงการเข้าร่วมงานในครั้งนี้นะคะ ก็เข้าร่วมงานเป็นครั้งที่ 4 แล้วล่ะค่ะ โดยครั้งนี้เนี่ยก็ได้มีการนำเอา Mercedes-Benz C63 AMG Coupe เวอร์ชันพิเศษนะคะ Performance Package Plus นะคะ ซึ่งเร้าใจค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ AMG 6.3 ลิตร V8 นะคะเหนือกว่ารุ่นมาตรฐาน งานนี้ไม่พอนะคะ เพราะว่าอัปเกรดความแรงขึ้นมาอีก 30 แรงม้าค่ะ เป็น 487 แรงม้า แรงบิดมหาศาลนะคะถึง 600 นิวตันเมตร ที่ 5,000 รอบต่อนาที อัตราเร่งนะคะ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 4.4 วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุดค่ะ สามารถทำได้ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ก็สำหรับปีนี้เนี่ยเรานำรถเบนซ์นะครับมาทั้งหมด 30 คันนะครับก็ครบทุกรุ่นทุกคลาสนะฮะไล่ตั้งแต่ C class E class นะฮะ CLS นะครับรวมถึง รถที่เป็นหนึ่งในไฮไลท์ก็คือตัว C63 AMG นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่อยู่ด้านหลังก็คือจะเป็นตัว Benz B class และก็ ML class นะฮะ
สำหรับงาน Bangkok Used Car ในครั้งนี้นะคะไหนๆเบนซ์ NK มาร่วมงานแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่ารถรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่ได้นำเข้ามานะคะ ก็มีเพิ่มเติมออกมาด้วยอีก 2 รุ่นค่ะ ยังมีอย่าง Mercedes-Benz All New B-Class 2012 นะคะ ซึ่งทาง Benz NK เองก็ต้องการที่จะเจาะตลาดกลุ่มคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถที่สามารถจะตอบสนองการใช้ชีวิตนะคะในแบบ Urban Lifestyle ส่วนอีกรุ่นหนึ่งค่ะก็คือ Mercedes-Benz All New ML 250 CDI งานนี้ก็มีมาให้ได้ยนต์โฉมกันด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดตัดสินใจซื้อรถกับ Benz NK เฉพาะภายในงานนี้เท่านั้น ก็จะได้รับแคมเปญพิเศษนะคะผ่อน 0% นานไปเลย 4 เดือนนะคะ ไม่พอค่ะ ฟรีประกันภัยชั้น 1 ด้วยนะระยะเวลา
ค่ะแหมเยอะจริง
1 ปีนะคะแล้วก็สามารถที่จะรับรถได้ทันที
ค่ะ
สนใจก็แวะไปเยี่ยมชมนะคะบูธ Benz NK ได้นะคะ Challenger 3 เมืองทองธานีค่ะสำหรับงาน Bangkok Used Car and Import Car Show 2012 ในปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 4 แล้ว
ค่ะก็รีบๆกันนิดนึงนะสิทธิพิเศษอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็รออยู่อย่างน้อยก็ไปเดินชมรถก็ยังดีนะคะเพราะว่ามีรถสวยๆอยู่ในงานมากมายทีเดียวค่ะ
ค่ะ งานมีจนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะรีบๆหน่อย
ใช่ค่ะ เอาละค่ะจากบ้านเรานะคะไปอัปเดตเรื่องราวของการแข่งขันรถ F1 กันบ้างดีกว่านะคะงานนี้ค่ะนักแข่งนะคะที่ได้รับชิงแชมป์มา3สมัยซ้อนนะคะอย่างเฟอร์นันโด อลอนโซนักขับชาวสเปนเนี่ยนะคะเขาก็ได้ออกมาถ่อมตัวค่ะว่าตอนนี้นั้นนะคะก็ยังไม่คิดถึงการลุ้นตำแหน่งแชมป์โลกรถสูตรหนึ่งเป็นสมัยที่3ในชีวิตค่ะชี้นะคะว่าโอกาสที่จะคว้าแชมป์สำหรับทุกทีมนั้นก็ยังคงเปิดกว้างเสมอค่ะ เฟอร์นันโด อลอนโซนะคะนักขับชาวสเปนิชทีมเฟอร์รารี่วัย 30 ปีค่ะทำผลงานยอดเยี่ยมเลยนะคะซิ่งรถหมายเลข 5 ผ่านธงตราหมากรุกแบบม้วนเดียวจบ ตั้งแต่ออกสตาร์ทตำแหน่ง pole position ก่อนเจ้าตัวจะซิลแชมป์ที่เมืองเบียร์ไปครองตามความคาดหมายนะคะ และถือเป็นนักขับคนแรกที่คว้าชัยได้ถึง 3 รายการในฤดูกาลนี้ค่ะ แม้ชัยชนะที่เกิดขึ้นนะคะจะทำให้อลอนโซนั้นเก็บเพิ่มเป็น 154 คะแนน ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างมาร์คเวบเบอร์ นักซิ่งชาวออสซี่ของเรดบูลอยู่ 34 คะแนนนะคะ และมีโอกาสคว้าตำแหน่งแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 3 เมื่อจบฤดูกาลแต่นักซิ่งชาวสเปนก็ยังถ่อมตัวค่ะว่ายังไม่คิดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะทุกทีมนั้นยังมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์โลกได้เช่นกันค่ะ โดยอลอนโซนะคะก็บอกว่านี่เป็นช่วงครึ่งทางของฤดูกาลเท่านั้นเองนะคะ แต่ก็ยังพอใจกับจุดที่ยืนอยู่ในเวลานี้ค่ะ แต่นั่นหมายความว่ามันยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ เพราะว่ายังเหลือรายการให้ลงแข่งอีกตั้ง 10 สนามนะคะ ซึ่งก็ต้องพัฒนารถให้ดียิ่งขึ้นสำหรับการแข่งขันในรายการต่อๆไปค่ะ สำหรับการแข่งขันสนามที่ 11 ของฤดูกาลนะคะ ก็จะย้ายไปซิ่งกันต่อที่ฮังการีนกลางปี ในระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่สนามฮังการโรริงกรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี โดยแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วนั้นตกเป็นของเจนสันบัตตัน นักซิ่งหนุ่มหล่อชาวอังกฤษของทีมแมคลาเรนค่ะ ก็ให้กำลังใจนะคะอลอนโซเพราะตอนนี้ยังนำอยู่นะคะ ก็ยังมีเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งละนะคะ
ค่ะติดตามผลงานของอลอนโซได้นะคะสำหรับสนามที่ 11 สุดสัปดาห์นี้นะคะ 27-29 กรกฎาคม
ค่ะ
แน่นอนว่าใครที่คว้าแชมป์นะคะสนามที่ 11 นะคะ Speed News นำมาฝากกันแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ